สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับ อ่าบ้าวกะโป๋นะครับได้เอา ได้เอางัวนะพี่น้องออกมาลามออกมาหากินนะเป็นมื้อที่สองครับผมหลังจากที่ เกี่ยวเข่า แล้วนะครับก็มีบริเวณที่ที่ให้สัตว์เลี้ยงของเฮา ให้ได้ย่างเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ขังคอกมาโอ้ยโดน ระยะเวลาโดนนะครับ บ้าวกระโปงมีงัวหน่อยอยู่สามตัว <laughs> นะครับ ก็ใหญ่อยู่ดอกบ่หน่อยปานใดดอกก็ใหญ่อยู่ นะครับ พอดีเมื่อวานพี่น้อง อัน ญาติพี่น้องไล่ตา แหงกไม่ไอ้แหงกกล่องเร็ว เมื่อวานนะครับพี่น้องครับบ้าวกระโปมาพอ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ ซึ่งเป็นไม้เนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าต้นไม้ต้องเป็นไม้ นะครับที่หายากมากๆนะครับ บ่คิดว่าสิหลงเหลือ <laughs> อยู่ในเขตบ้านเฮา นะครับแถวบ้านกระโปมีเลยพี่น้องนี่ว่าจะเห็นต้นแรกเลยว่าจะเห็น ชนิดแรก ไม้ ไอ้พืชชนิดนี้นะครับ ว่ามันสูญพันธุ์ไปโดนพอสมควรแล้วยังยังมีอยู่ หัวตะงอกขึ้นมาใหม่พี่น้อง ตามไปเบิ่งเลยครับเป็นพืชแนวไหน ไอ้ พืชที่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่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  เป็นไม้ อยู่ในตระกูล ตระกูลกาฝาก นะพี่น้อง อยู่ในตระกูลกาฝากเป็นกาฝากชนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เบ้ากระโปไปเสิร์ชหาข้อมูล แล้วก็ถาม ผู้เฒ่า นะครับ เรามีชื่อเป็นทางการว่าต้นหัวใจทศกัณฐ์นะพี่น้องนี่ เป็นหูหัวใจคือว่าแล้วนะ มันมืด แต่เบ้ากระโปมาถ่ายตะเสา มาถ่ายถ้ำตะเสาเลยมืดแน่ นะครับเป็นเป็นพืชตระกูลกาฝากชนิดหนึ่งนะครับ ลั่งมองเพิ่นก็เอิ้นนั่นนี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นต่างเพิ่นก็เอิ้นเด้อ นะครับเอิ้นต่างเอิ้น กาฝากหูสร้างก็เอิ้นนะครับ บ้านบ้านเบ้ากระโปนี่เอิ้น ใบแตกหูสร้าง <laughs> แต่ว่าชื่อเป็นทางการของเรานั่น เพิ่นเอิ้นว่า หัวใจทศกัณท์นะครับ เป็นพืชเป็นกาฝากนะครับเป็นพืชตระกูลเถาที่ที่ เกาะไม้อื่นอยู่นะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงหรือ เจริญเติบโตในโคกใหม่ แล้วพอเดียวขา ขากล่องมานำก็เลยเห็นนะครับเจริญเติบโตในโคกใหม่ในโกนใหม่ในงามใหม่นะครับ มีใบเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีมีเถาเป็นขอพี่น้องนี่นี่ แล้วก็ออกใบ ออกใบน้ำขอ ความความยาวของขอก็ที่ประมาณคืบ นะครับก็ตามลำดับตาม ตามชนิดว่างามบ่งามเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่เป็นสิ่งตายตัวว่า ขอระวังขอที่คืบหรือบ่คืบ แต่ว่าที่แน่ใบของเราสวยงามมากๆนะครับเป็นใบหนาๆนี่ใบหนาหนาตึกเลย หนาว่ามันหามิ่นหมดแล้ว <laughs> ใบของเรานะครับจับใบเป็นกลุ่ม พืช หรือกาฝากชนิดนี้นะพี่น้องเป็นกาฝากที่หายาก แล้วก็มีราคาแพง ในร้านขายไม้ประดับนะพี่น้องส่วนมากเขาเจ้าจะเอาไปเฮ็ดไม้ประดับ มีมีฝัก เป็นพืชที่มียางเนาะพี่น้องนะเดี๋ยวบ่ว่ากับโปสิเฮ็ดให้เบิ่ง มียางเด้อพี่น้องเด้อยางสีขาว นี่ มียางสีขาว อ่ามีฝัก ฝักก็เป็นฝักยาวๆคือฝักสมล่มคือฝักใส่ตันคือฝักนะครับไม้ตระกูลยางนี่ที่มีฝักเป็นยาวๆเราก็ขยายพันธุ์โดยการ อยู่ในฝักของเรานั่นตัวนี้ว่าท่านเป็นฝัก อยู่ในฝักของเรานั่นที่มีเมล็ดนะครับแล้วก็ เมล็ดเป็นผู้ เวลาแตกตัวแล้วก็ปลิวไปตามลมคือคือคือสมลมคือเมล็ดของสมลม นะครับคือเมล็ดของใส่ตันคือเมล็ดของ เขาเอ็นอ่อน หรือเครือเอ็นอ่อนนะครับอยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นกาฝากเนาะพี่น้องเนาะ สมัยบ้าวกระโปเป็นเด็กน้อย นะครับ เวลาเป็นบาดเป็นแผลนะครับเกี่ยวบาดมือหรือมีดบาดมือนะครับหรือ มีแผลนะครับ อ่าพอของ บ้าวกระโปนี่สิเอายางยางขาวๆพี่น้องนี่ ยางขาวๆนี่ไปป้ายบาดแผลแล้วก็ที่หายพี่น้องหายสนิทดีหายเร็วพร้อม แสดงว่าเรามีสรรพคุณทางยาในการสมานแผล นะครับ สรรพคุณทางยาของเรานี่ นะครับใส่ภายนอกสมานแผลนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่น สมัยแตะเก่าผู้ปัญญาเก่าๆนะครับเพิ่นเอาใบ เนี่ยครับไปตำตำตำผสมกับปูนนะครับกับยาสูบ ไปรักษาแผลผุพองเป็นหนอนนะครับในงัวในโคในกระบือนะพี่น้องเนาะ แสดงว่าเรามีสรรพคุณ ในการรักษาทั้งแผลสดทั้งแผลเปื่อยนะครับ นะ ชะงัดนักแร่ดีพี่น้องแป๊บเดียวก็หายนะครับแล้วก็ คาดว่าสิมีสรรพคุณหลายแนวนะครับบ่าวกับโฟก็เลยไปหาข้อมูลมาบอกให้พี่น้องได้ฟังกันว่า นะครับ คุณมารักษาลูกมาตอยได้น้ำนะ นะครับ ที่เน้นๆนี่ก็คือเป็นไม้ที่หายากนะครับเป็นพืชที่หายากและเป็นกาฝากที่ค่อนข้างมีรูปลักษณ์แปลก ฉะนั้นจึงมีราคานะพี่น้องมีราคาหลายบาทอยู่ดิเขาเจ้าสิเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับเพราะว่า รูปหัวใจของเรานี่ <laughs> วัยรุ่นมักนะครับ ขยายพันธุ์ บ่แน่ใจว่าขยายพันธุ์แบบไหนแต่ว่าที่แน่ๆว่ากับโปว่า ขยายพันธุ์ทางนี้ ขยาย ที่แน่ๆเราขยายพันธุ์เป็นเมล็ด ที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเมล็ดนะครับ แต่ว่าตัดเอาคอหรือเอาเครือของเราของที่ไปเหน็บไปน้ำโคก หรือเหน็บใส่ ขุยบกพร้าวหรือ ไอ้ขุยบกพร้าวนะครับแล้วก็มัดไปน้ำต้นไม้นาที่ติดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นพืชตระกูลกาฝาก สวยมากๆเลยพี่น้องแล้วก็หายากมากๆพี่น้อง ที่แรกบ่าวกระโปคิดว่าที่เอาไปขยายพันธุ์ไปเก็บไว้ถ้าเบิ่งอยู่บ้านคิดไปคิดมา เราอยู่ธรรมชาติก็เลยอยาก ให้เราอยู่ในนี่ซะ แต่ว่ากันอยู่นี่กันผู้บ่ฮู้จักรักษาก็ตัดถิ่มคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับคนบ่คือกัน <laughs> นะครับผู้มักผู้บ่มักเนาะคนลางคนกับของหน้า อันบ่ได้อยู่หน้าของกระโปดอกพี่น้องอยู่หน้าผู้อื่นเพิ่น นี่ครับบริเวณหน้าเพิ่นเพิ่นเกี่ยวเข้าออก เห็นทุกปีแต่ว่าปีนี้งามอีหลีพี่น้อง ครับพี่น้อง ถ้าเห็นวิดีโอชุดนี้แล้วเนี่ยคันเห็นอย่าตัดถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นไม้หายากมากๆนะครับในเขตรัศมีนี่ ห้าสิบกิโล นะครับบ่มีเลยพี่น้อง บ้าวกับโบกหัวแต่เห็นนี่แหละตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยอยู่อยู่หน้ามีต้นหนึ่งอยู่อยู่ในโคกกันโคกบอกว่า นะครับโคกบอกว่าต้นนั้นแล้วก็ตายแล้วก็ก็สูญพันธุ์ไปบ่เห็น ในรอบยี่สิบปีหัวแต่ที่เห็นนี่แหละ นะครับพี่น้องครับ นะครับ เห็นวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับมีสาระ ฝากให้พี่ให้น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์คลิปต่อไป สำหรับเจ้านี้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ บ่าวกระโป พร้อมทีมงานนะครับลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพอกันคลิปหน้า มื้อนี้ สวัสดีครับ